สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Happy Family ที วี นะฮะ แล้วก็ ได้กลับมาแล้ว <laughs> หลังจากหนึ่งปีกว่าๆหนึ่งปีแบบ อืม ปีกว่าๆจริงๆแหละนะ เพราะ ได้ทำการเอ่อ นั่นแหละครับ ที่ลงที่เรียนกว่าจะหาได้สอบนู่นสอบนี่ ปัญหามันหนักหนามากมายจริงๆ โอเค ผมก็ได้ละทิ้งตรงนี้ไปก็ ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค ผมได้ วันนี้ผมได้กลับมาทำการเล่นเกม Resident Evil สาม นะ Remake นะ เป็นเวอร์ชัน demo นะฮะ โอเค มาเริ่มเกมแล้ว ผมได้ทำการเล่นไปรอบนึงแล้ว แล้วปรากฏว่า อัดออกมาแล้วหน้าจอมันมืดนะฮะ มีแต่เสียงผมบ่นกับเสียงนู่นนี่นั่นนะฮะ <laughs> โอเค มองข้ามตรงนั้นไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเกม ตัวเกมนี้เป็น อ่า เป็น demo นะฮะ เป็น demo นะครับทุกคน โอเค demo คืออะไร demo คือตัวทดลองเล่นนะ ไม่ใช่ตัวเกมจริงนะ
Hey, Captain.
โอเค กัปตัน
This fine young lady could use our help.
คนที่พูดนี่คือคาร์ลอสนะ นี่คือจิลวาเลนไทน์นะ
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
ผมอาจจะแปลไม่ค่อย ได้นิดนึงนะฮะ
She is an elite operative of R P D, Special Tactics and Rescue Service.
อันนี้เป็นหน่วยงานที่อาเบล่าส่งมานะ
Her name is something Valentine.
ชื่ออะไรสักอย่างนะ นามสกุลวาเลนไทน์สักอย่างนี่แหละ
It's Jill.
คือจิล ค่ะ
Nice to meet you, Jill.
ที่รู้จักนะจิล ฉันมาจาก อาเบล่า
I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor.
คอร์ปอเรชั่น ฉันคือ
My team was sent here to rescue civilians.
มิเคล วิกเตอร์ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อ ปวดท้อง ปวดท้อง
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated.
ถูก
Most of the hundred thousand civilians will wind up dead.
ตัด ออกจากโลก ภายนอกแล้ว
Uh, correction, undead.
เมืองนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีซอมบี้ระบาดนะครับ
My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
เฮ้ย
Yes.
ข้างหลัง อ๋อ
Well, we are doing all we can.
ข้างหลังเนี่ยเป็น Survivor นะผู้รอดชีวิตครับผม
If we can get this subway train moving,
นี่เราอยู่ซับเวย์รถไฟใต้ดินนะ
we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right.
โอเค มันชวน มัน
I'm in.
มันชวนจิวเข้าทีมนะฮะ
But I am on their side,
แล้วจิวก็ อืม โอเค ตกลงเข้าทีม
not yours.
Oh, hey.
แล้วสุดท้ายก็รู้นะครับว่า
It's cool. We all want the same thing.
มันเป็นคนยังไงนะครับ
Thank you, Jill.
ใจมากนะจิว
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
ให้วอมานะฮะ
I know what a radio is.
การปิ๊งกันเล็กน้อยนะสองคนนี้
Okay, first things first.
โอเค
We need to get you geared up. Head up to street level.
สวย
You'll find supplies there.
ผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว ผม
All right.
<laughs> ผมพลาดนะฮะ อะไรเนี่ย เอกสารของอ๋อการคราฟกระสุนของบริษัท Umbrella Corp การ powder อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อกี้ผมเล่นพลาดจริงๆนะฮะ ผมกระสุนปืนสองจะได้ handgun ammo นะ ถ้าถ้ากระสุนปืนกับกระสุนปืนแบบ high grade นี่จะได้ลูกกระสุนปืน shotgun แต่ถ้าเป็น high grade สองนี่จะเป็น เอ็ม เอ จี กระสุนแม็กอะไรสักอย่าง โอเคช่างมัน โอเค เราได้กระสุนแล้วนะ สวย เปิดมาก็ได้กระสุนเพิ่มนะนี่คือคนเหล็กนะ Terminator กับ <laughs> คนเหล็กที่อยู่ในร่างเอเลี่ยนอีกที What the fuck โอเค ไป เราขึ้นไปนะ <laughs> เสียงดังตกใจมาก กดชิปเพื่อจะวิ่งนะ โอเค เราวิ่ง เราวิ่ง ไม่มีคน ไม่มีอะไรเลย Newsstand ร้านหนังสือพิมพ์นะฮะ Tabloid Front Page คดีฆาตกรรม Museum Art อะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ โอเค เราขึ้นไปด้านบนนะ โอเค
Jill?
วอลมา แล้ว
It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
โอเค เดี๋ยวจะให้เราไป ไป reactivate อะไรสักอย่างนะ โอเค ได้ green herb มานะ โอเคกระสุนปืนมาสวยงามที่สุดเราก็ต้องทำการ combine มันนะฮะ combine ปั๊บ เราก็ได้กัญชามาสองอันนะฮะ <laughs> นี่ก็ combine เป็นกระสุนปืนแล้วกระสุนไปไป combine กันอีกทีนะ โอเค สวยงาม โอเค กล่อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กดผิดกดผิด แทงนะฮะ เป็น red herb สมุนไพรแดงนะครับผม สมุนไพรสีแดง ที่ไหนเนี่ย อันนี้เป็นกล่องวาร์ปกล่องเก็บของในตำนานนะฮะ Green Herb First Aid Spray อืมโอเค สูตรการสร้างยานั่นเองครับ ยาพวกการฮิวทุกอย่าง เก็บของเราเก็บสมุนไพรแดงไว้ก่อนนะฮะ สวยงาม โอเค เราได้เวลาออกไปด้านนอกแล้วครับ เดี๋ยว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 วิ่งหนีอะไรกันพี่ คงไม่น่าถามนะวิ่งหนีอะไร
More survivors. We've got to get that train moving.
นี่ไง วิ่งหนีอะไร อุ้ยยิงพลาด <laughs> หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด โอเคลงไปนอน ผมว่าน่าจะลุกขึ้นมาอีกนะถ้า ถ้าหน้าผมว่านะผมว่าน่าจะเขาน่าจะลุกขึ้นมาอีก โอเคเรามาทางนี้นะ โอ้โหเงาเห็นเป็นเงาเลยจังหวะนี้โอเคแล้ว handgun ammo มาแล้ว นั่นไงกำลังอุ้ย กำลังโซยเลยคุณตำรวจ หนึ่งอุ้ยโอ้โหพลาดไปสองนัดเปลืองโคตรเปลืองกระสุนจังหวะนี้ทำไงหนึ่ง สอง สามโอ้สามเม็ดลงไม่ลงมันโอ้ลงไปนอนแล้ววะ หนึ่ง สอง สามโอเคสวย ไปละ โหเจ๊น่าสงสารมากครับ เจ๊คนน่าสงสาร เอ reload เรียบร้อย quick step พุ่งไปอย่างงี้ เดี๋ยวประตูนี้เข้าได้หรือเปล่าเข้าได้ครับทุกคน ล็อกต้องหาคีย์มาตัดนะ โอเค เดี๋ยวพวกนี้มันออกมาแน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค โอ้ลงไปนอนเลยนัดเดียว เก็บของกันได้กระสุนปืนไอ้ดินปืนมา อะไรเนี่ย
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
คาร์โลสถึงแล้วนะ
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
เราต้องไปตรง นู้นนะไปฝั่งนู้นแล้ว เราก็ต้องอ้อม
You mean the alley that's on fire?
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself could put out a few flames.
Fuck you.
Fuck you ให้เราดับไฟฮะเราก็ซึ่งเราเข้าทางตรงไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาอะไรมาดับไฟตรงนู้นนะ เราต้องอ้อม ไป
Gotta put this out.
ใช้อะไรได้อะ ต้องใช้ สายดับเพลิง นะฮะ ลงไปนอนแล้วคงไม่มีอะไรลุกขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เดี๋ยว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  ผมยิงพวกแม่งมาแล้วนี่ แล้วลุกขึ้นมาได้ยังไง อ๋อใช้ถังให้เป็นประโยชน์ฮะหยิบประโยชน์มาจากถังขอโทษครับลูกพี่ <laughs> ต้อง ไปนอนค่ะ <laughs> ไปนอน อยู่ข้างล่างอีกสี่นาย ทราบแล้วเปลี่ยน เจ๊เจ๊ เตือนแล้วนะเจ๊อย่าขึ้นมาหนึ่งสองสาม โอเคลงไปนอน โอ้โห มึงกินไปเถอะ หนึ่ง สองโอ้หมวกร่วง สาม ไม่นอนวะไม่นอนวะ หนึ่ง สอง อ่ะอันนี้ไปสี่สี่ไป สาม อ้าวนอนแล้ว เออไปลงลงไปนอนพี่พี่เบิ้ม หนึ่งอุ้ยสอง สาม ดูแล้ว reload กดตรงนี้ หนึ่ง สองโอเคไปนอน ลงไปนอน ขึ้นไป reload ก่อนครับโอ้ reload ไปได้ไม่มีกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงอะไรอะ เสียงใครกำลังรับประทานอะไรสักอย่างนะ อ๋อ green herb โอเคได้สมุนไพรเขียวมาแล้วนะเสียงอยู่ตรงไหน อ๋อโอ้ยรู้สึกว่ากำลังนั่งกินอยู่เลยฮะ ทำไงครับ นี่ไงครับอุ้ย <laughs> กะยิงตรงนี้ข้างหน้าเสือกกระเด็น <laughs> ปิดคิว อ๋อ ได้ลงตรงนี้ได้โอเค เก็บของได้กระสุนปืนดินปืนไม่เรียกกระสุนเรื่อยเลย คอมไบโอเคสวยงามที่สุด เรียบร้อย ไปไหนต่อครับนูนขึ้นได้ไหมเอ่ย น่าจะขึ้นได้นะ ได้ปะวะ ไม่ได้เฉย นั่น <laughs> โอเคเข้าบ้านไป ตัวเซฟ ไม่รู้รหัสนะปล่อยเข้าไป Duck so owner journal uh, we know the code perfect new save just perfect nobody know the code not even my wife อ๋อมีเมียรู้รหัสคนเดียวไม่มีใครรู้เลย มีความลับ ระหว่างฉันและ Aqua Cure อะไรคือ Aqua Cure Queen สักอย่าง ช่างมันเถอะ ดินปืนสวยงามที่สุด นี่ไงนี่ไงหนึ่ง สอง สาม อุ้ยสี่ ยังถูกตัวยังไม่ถูกตัวโอเคลงไปนอน <laughs> เกือบไปแล้วนะฮะตอนนี้ ไม่มีอะไร ผมอยากได้รหัสเปิดเซฟมากเลยอะ กระสุนปืนสวยงามที่สุด โอเค ทางนี้เจ๊ บ๊ายบายเจ๊ผมไม่ยุ่งหรอก โอเคแล้วเข้าทางนี้นะ โอ้ ลงมาแล้วนะ Redstone Pharma มา Pharmacy ไคบรอสเรลเวย์ เอาเข้านี่ก่อน นี่เอาไปกิน เอาไปกิน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ลงไปนอนไปเอาลุกขึ้นมายังจะลุกขึ้นมายังจะลุกขึ้นมายังลงไปนอนเหมือนเดิมไป เรามาเอา มีอะไรไหมเอ่ย อะไรนี่กระสุนปืนสวยงามที่สุด อะไรเนี่ย high grade ดินปืน high grade เราจะได้กระสุน shotgun งั้นเหรอ ลองสิจ๊ะ สวยงามที่สุด แต่เราจะได้ shotgun จากที่ไหน นั่นคือประเด็น เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เก็บอะไรอ่ะ อ๋อ red herb โอเค บับก็ให้หนึ่งดอก เอา <laughs> เดินติดประตูตายเลย โอเค bye bye นะจ๊ะทุกคน ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย อ๋อ มีกล่องหนึ่งกล่อง สวยงาม ดินปืนอีกแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะฮะตอนนี้ ไปไหนต่อเอ่ย อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจอใคร หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่เม็ดจะลงไปนอน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาอีก เชื่อผมสิ พวกคุณน่ะมันไม่แน่นอนหรอกครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากเล่นถังอะ ค่อยออกมาแล้วกัน <laughs> โอเค เข้าไป จะไปห้องอะไรบางอย่าง เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมา ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลุกขึ้นมา อุ๊ย <laughs> เล่นทีแล้วก็ตกใจ ตอนนี้ก็ตกใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่เม็ดลงไปนอน นี่ครับ Fire Horse ม้าไฟไม่ใช่ <laughs> คือสายดับเพลิง เรียบร้อยครับ ไม่มีที่เก็บครับ เออ น่าปวดใจยิ่งนัก อะไรนี่ Subway Employee Memo บลาบลาโอเค ไม่มีอะไรครับ อุ้ย ระเบิด <gasps> ไม่มีที่เก็บอีกเลย <laughs> อ๋อ โอเค ผมรู้วิธีละ นี่ดินปืน ผมต้องเอา จะ เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ทำไมล่ะ คอมไบตรงนี้นะครับ โอเค เราได้กัญชาผสมกระเจี๊ยบนะฮะ <laughs> เรียกซะ แล้วก็ดินปืนมา ดินปืนมานะ แล้วก็มาผสมกัน แล้วนี่ก็ผสมอีกทีนะฮะ แล้วก็เราจะได้ hand grenade เป็นระเบิด แล้วก็มีที่เพียงพอสำหรับใส่ม้าไฟ เอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห ล่อตาล่อใจยิ่งนัก ผมจะหาจากไหนได้ล่ะเนี่ย เราก็จะไปเอาเอ่อเจ้าสายดับเพลิงมานี่นะฮะ เฮ้ย ทุกคน แล้วผมจะเอาครีมตัดลวดจากไหนเนี่ย ไม่มีครีมตัดลวดอะทุกคน ถ้าผม use item use อะไรอะทุกคน บ้าบอที่สุด ไป ออกไป อุ้ย ตกใจ <laughs> ยังไม่ตายอีกเหรอ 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 ไป reload ก่อน มาทางนี้สิครับ ห้อง นี้
This must be the subway company's offices.
เป็นออฟฟิศ อุ้ย
Huh. Nothing.
ไม่มีอะไร manual เลเวโอเค โอ้โหหนึ่งนาย อยู่หนึ่งนายหนึ่ง เอ้า นัดเดียวหลับเลย ไปเอาไปกินลงไปนอน ไปนอนค่ะ ลวด ผมจะหาจากไหนได้แล้วเนี่ย อ่า ดินปืนกระเป๋าเต็ม โอ้ ห้องเซฟ สมุนไพรไว้ใจผมนี่ไงผมเจอมันแล้วทุกคน ผมเจอมันแล้ว ต้องเอาเก็บของก่อนอันที่ไม่ใช้เออมี ได้ครีมตัดลวดมา bolt cutter ครีมตัดเหล็กตัดลวดนะฮะ ได้ green herb มาเราเก็บเอ้ยแต่เราต้องใช้ มา เมื่อกี้คือห้อง save นะฮะ กระสุนปืนอีกแล้ว สวยงาม เอ๊ะผมต้องเอาสมุนไพรไปเก็บสิโอ้โห สมุนไพร ไป ว่าใช้ทีละเล็กทีละน้อยนะจะได้เก็บไว้ใช้อย่างอื่นได้ เพลงโคตรล็อกครับทุกคน โอเคเราจะเข้าไปตัดลวดไปเอา shotgun กันนะฮะ ได้แล้ว shotgun ได้แล้ว shotgun ได้แล้ว shotgun เข้ามาหลอนทุกทีคิดว่าจะมี <laughs> มีซอมบี้โผล่มา ตายยัง ตายเถอะ <laughs> สวยงามที่สุดได้แล้ว จัดไปไฟกระพริบ แมปตัดสิเออนั่นแหละสวยงามที่สุด shotgun เป็นของฉัน เรียบร้อย เอ็ม สาม shotgun นะฮะ สวยงามที่สุดสวยงามที่สุด ไป เก็บไปก่อน เก็บ shotgun ไว้ก่อน อุ้ย โอ้โห ตำรวจ ให้ผมลอง shotgun เลยปะอ่ะลองเลยนะ ลองแล้วนะ โหหลับ <laughs> นัดเดียวหลับ ตำรวจเล่นซะผมตกใจหมดเลย ให้เราไปทางไหนอะ ทางนี้เนาะ อืม ทางนี้ก็ได้อืมก็ต้องทางนี้แหละ โอเค เงียบ เงียบเรียบร้อย เปิดประตูเข้าไป ท่านแน่ กำลัง ลุกขึ้นมากันเลย เดี๋ยวข้างหลังไม่ต้องลุกข้างหลังข้างหลังลงไปนอนก่อนลงไปนอนก่อน <laughs> เอาหลับ <laughs> นี่ไปอ้าวเจ๊เจ๊ไม่โดนนะเขาอะ ได้แล้ว อะไรอะ handgun ammo สวยงามที่สุด อะไรอะ hand grenade ไม่เอาอะ Shotgun shell โอเค ได้กระสุน shotgun มาแล้ว reload ก่อนครับทุกคน อุ้ย อะไรของเจ๊วะ โอ้โห เจ๊ผมตกใจอะเนี่ย นี่ รู้เรื่อง <laughs> ยิงกันปุ้งปังปุ้งปัง ไปไหนต่อครับ ไปไหนอะ อ๋อ ประตู โอเค เฮ้ย cutscene เดี๋ยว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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจออะไร มันพุ่งเข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาแล้วสตาร์โอ้โห เดี๋ยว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 ยิงหลบหนีที่จิวหนียิงได้ไหมยิงได้ไหม โอ้โหไม่ไม่เข้าไม่เข้าไม่ไม่สตาร์ สตาร์ โอ้โหมันเดินขึ้นมามันเดินขึ้นมาเจ๊เจ๊หลบไปเจ๊โอ้ยโอ้ยมันลากมันลาก จะดึงกูไปทำไมกูหนีแล้วเนี่ย โอ้โหไปหนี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 โอ้โหมันเดินมาแล้วเดินมาแล้วอุ้ยอุ้ยปาไปโดน ไปไปโน่นก่อนโอ้จะขวางมีแต่คนขวาง โอ้โหสไปเดอร์แมนไปสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เนเมซิสเนเมซิสร่างสไปเดอร์แมน โอเคใช้ม้าไฟ <coughs> โอเคโทษครับ อืมสวยงามที่สุดไฟดับแล้ว โอเคขอฮิวก่อน <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ โอเค อุ้ย อุ้ยตกใจ โอ้โหมาแล้วสตาร์ ฮิวปืนผมทำอะไรมันไม่ได้ สตาร์ โอ้เรียบร้อย thank you for play โอเคจบแล้วครับ เป็นอ่าโหมด standard นะฮะเคลียร์ไปที่สิบหกนาทีนะฮะ ซึ่งโหมดเมื่อกี้ผมเอ่อซึ่งตามเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าเล่นไปกี่นาที นะครับตายไปศูนย์ ตุ๊กตาทำลายไปหนึ่งซึ่งผมทำลายไปเมื่อตาที่แล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะบอกเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะลงคลิปไปถี่ขึ้นแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมเอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรเราติดตามได้ครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
There's so many.
In here! My God. No, no, no! They're gonna get through!
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
What was that?
Don't move!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right's a stretch.
Stop and do what? I got your back. Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry.
Sorry. Look out!
Let's do this.